สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตให้เห็นถึงความเข้มข้นของเครื่องปรุงอาหาร Puykeng นะคะ ตามที่ท่านทราบแล้วว่า Puykeng เนี่ยสามารถนำไปปรุงอาหารได้หลากหลายชนิด โดยใส่อย่างเดียวไม่ต้องใช้น้ำตาลซอสซีอิ๊วน้ำมันหอยนะคะ วันนี้เราจะนำ Puykeng มากลับทำเป็นซีอิ๊วขาวนะคะ น้ำมันหอย หรือว่าจิ๊กโฉ่โดยมีขั้นตอนง่ายๆทำเพื่อให้ท่านเห็นว่า Puykeng มีความเข้มข้นมากกว่าน้ำมันหอยโดยทั่วไป 5-10 เท่านะคะ จุดเริ่มต้นของตรงนี้ก็คือเราจะใช้ Puykeng นำมาเจือจางกับน้ำสะอาดนะคะ เตรียมน้ำก่อน อันนี้คือน้ำต้มสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ตักเครื่องปรุงอาหาร Puykeng มา 1 ส่วน อันนี้เราจะใช้เป็น 1 ส่วนจะเป็น 1 ช้อน 1 ชามตามที่เราต้องการนะคะ อันนี้เราใช้เป็นช้อนใหญ่นะคะ 1 ส่วน เดี๋ยวคาไว้เลย แล้วเราจะเติมน้ำสะอาดนะคะ สักประมาณ 6 เท่าเป็นกลางๆนะคะ 5-10 เท่าเนี่ยตามความเข้มข้นที่ต้องการ 1 ไปแล้ว 2 3 4 5 6 6 เท่าบวก Puykeng อีก 1 ก็เป็น 7 นะคะ นี่นะคะ เราละลาย ให้มีความ ให้ตัวเครื่องปรุงละลาย อันเนี้ยได้แล้วค่ะ สิ่งที่ได้คือซีอิ๊วขาวอย่างแท้เลย เพราะว่าตัว Puykeng เนี่ยจะมีความเข้มข้นสูงมาก อันนี้เป็นซีอิ๊วขาวจากถั่วเหลือง เราสามารถไปทำเป็น น้ำปลาพริกนะคะ โดยการหั่นพริกหรือกระเทียมตามต้องการ เนี่ยค่ะ เพียงละลายให้เข้ากันนะคะ สิ่งที่เราทำวันนี้เนี่ยทำเพื่อให้ผู้บริโภคเห็นว่า ขนาดเจือจางน้ำถึง 6 เท่าถึง 10 เท่า ก็ยังมีความเข้มข้นอยู่ นี่นะคะ อันนี้คือซีอิ๊วขาวจากถั่วเหลือง แล้วเราก็จะ ดับกลิ่นถั่วเหลืองโดยการบีบมะนาวลงไปเล็กน้อยนะคะ ง่ายมากนะคะ หรือขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะเอาส่วนที่เราละลายน้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าบางท่านบอกว่าเอ๊ะซีอิ๊วขาวทำไมสีอ่อนเกินไปหรือเปล่า ไม่ยากเลยค่ะ เอาตัวที่ละลายน้ำไว้เรียบร้อยแล้ว เราแต่งสีให้สวยงามด้วยซีอิ๊วดำนะคะ แค่นี้เอง เข้มตามต้องการ ก็จะกลายเป็นซีอิ๊วขาวเข้มข้น นี่ค่ะ จากเครื่องปรุงตัวนี้นะคะ ลำดับต่อไป ท่านรู้จัก จิ๊กโฉ่ใช่ไหมคะ ซอสเปรี้ยว ซอสเปรี้ยวเนี่ยบางท่านซื้อมา ก็ใช้นิดเดียว แต่เราสามารถนำทำเองได้โดยเอาตัวเดิมเนี่ยนะคะ ตัวพื้นฐานที่ละลายน้ำสะอาดเรียบร้อยแล้ว ตักมานะคะ อันนี้เราตักมา1ทัพพีเล็กนี้นะคะ1ทัพพีเล็ก1ต่อ1นะคะ โดยการเติมน้ำส้มสายชู ยี่ห้อใดก็ได้นะคะ ลงไป1ต่อ1เท่าตัวนะคะ แต่สีสันอาจจะยังดูจืดไปนิดนึง ไม่ยากเลยค่ะ แต่งสีให้เข้มด้วยซีอิ๊วดำ ตามต้องการ อันนี้คือจิ๊กโฉ่หรือว่าซอสเปรี้ยวเรียบร้อยแล้ว แต่อย่าพึ่งนะคะ มันยังมีเคล็ดลับอีกนิดหน่อย อันนี้คือเหล้า นะคะ เราจะใส่ลงไปนิดหน่อย เพื่อ ทำให้ดูเหมือนว่าหมักมานานนะคะ นิดเดียวเท่านั้นค่ะ
ซีอิ้วขาวต้องใส่ด้วยนะ
ใส่ประมาณแค่1หยด2หยดเท่านี้เองนะคะ เท่านี้ก็จะเหมือนว่าจิ๊กโฉ่เนี้ยหมักมาแล้ว 20 ปี <laughs> โหกลิ่นหอมขึ้นมาทันทีเลยนะคะ อันนี้ได้แล้วด้วยความรวดเร็วนะคะ กลายเป็นจิ๊กโฉ่ แล้วก็สิ่งที่ผู้บริโภค อยากรู้มากที่สุดคือน้ำมันหอยเนี่ยนะคะ น้ำมันหอยเนี่ยก็จะมีตัวนี้คือแป้งข้าวโพด เราจะเอาตัวที่ละลายน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เติมแป้งข้าวโพดลงไป เหนียวข้นน่ะอยู่ที่แป้งเลยค่ะ ตามต้องการนะคะ เราจะตั้งโรงงานน้ำมันหอยกันณตอนนี้เลยนะคะ แค่ละลายแป้งลงไปเท่านั้น นี่นะคะ ข้นเหนียวเนี่ยอยู่ที่แป้งนะคะ เพราะว่าตัว Puykeng เนี่ยทำมาจากถั่วเหลือง น้ำมันหอยที่ได้เนี่ยก็จะเป็นเหมือนน้ำมันหอยเจนะคะ สิ่งที่เราทำในวันนี้เนี่ยทำให้ผู้บริโภคเห็นถึงความแตกต่าง ความเข้มข้นของ Puykeng เมื่อเทียบกับน้ำมันหอยเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำไปจับกับทำไปใช้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณไปทำแบบนี้แล้วเนี่ยมันจะมีโอกาสเสียแน่นอน แปลว่าน้ำมันหอยยี่ห้อต่างๆเนี่ยมันอยู่ได้ด้วยยา กันบูดนะคะ เท่านั้น แต่ตัวเครื่องปรุง Puykeng เนี่ยปราศจากสารกันบูดอย่างแน่นอนค่ะ อันนี้เราละลายแป้งให้ข้นตามที่ต้องการเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นแป้งข้าวโพดนะคะ เราจะยกตัวอย่างให้ท่านเห็นเฉยๆ มาดูในกระทะเลยค่ะ กระทะร้อนแล้วนะคะ โอ้ รีบคนเลยค่ะ ข้นแล้วค่ะ รวดเร็วมาก วันนี้เราสอนกันทำน้ำมันหอยกันชัดๆเห็นๆเลยนะคะ โอเค จบสิ้น เรามาดูกันต่อค่ะ สิ่งอันนี้คือเป็นน้ำมันหอยแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิด คุณผู้ชมลองไปชมดูเนี่ยก็จะเห็นว่า มันง่ายมากแล้วก็จะยังมีรสชาติอยู่ อันนี้เราจะแบ่งไว้ครึ่งนึงก่อนนะคะ ส่วนบางคนบอกว่าอุ้ยสีมันไม่ใช่อ่ะ ไม่เห็นจะยากเลยค่ะ เราแต่งสีด้วยซีอิ๊วดำเหมือนเดิม แล้วก็ตามจริงๆแล้วในโรงงานเขาก็จะมีสูตรของเขานะคะ เขาก็จะมี วิธีการมีการเติมกลิ่นหรืออย่างไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่งกลิ่นได้ด้วย นี่ค่ะ แค่แต่งสีเพิ่มเติมมันก็จะดูเหมือนเป็นน้ำมันหอยเข้มข้น แต่ตัวนี้นี่ก็จะยัง ต้องไปปรุงเพิ่มเวลาเราทำอาหารโดยปกตินะคะ ถ้าสียังไม่เข้มพอเราก็แต่งเพิ่มได้ เสร็จแล้ว โอเคค่ะ เดี๋ยวลองภาพลองแพนต่อเนื่องเลยนะคะว่าอันนี้คือสิ่งที่นำเอา Puykeng นะคะ มาทำเป็นซีอิ๊วขาว แล้วก็จิ๊กโฉ่ หรือซอสเปรี้ยว แล้วก็น้ำมันหอยนะคะ โอเค แล้วก็ นี่นะคะ ท่านผู้ชมจะเห็นแล้วว่าความเข้มข้นเนี่ยยังมีอยู่ เพราะฉะนั้นใส่ Puykeng ปรุงอาหารเนี่ยใส่อย่างเดียวได้รสชาติแน่นอนเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ